ไอมากค่ะ
เทียบ
เอามีค่าฟักลดห้าบาทเอง
เออมะม่วงไปกันเป็นลูกแล้วนะ
วันนี้จะพามาชมสวน
ไหนวะ ได้กี่ลูก
เศรษฐกิจพอเพียงบริษัทไหวคาว เป็นพื้นที่ที่เหลือข้างๆโรงงาน ยังมีพื้นที่ว่างอีกเยอะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ในการปลูกต้นไม้ให้พนักงานที่บริษัทกิน ที่เหลือก็สามารถแบ่งขายได้
มะม่วงแล้วพวกอันนั้นเหรอ
ตัวอะไรหายตั้งแต่มันแรกแย้มเลยนะนาย
หืม
หายตั้งมันแรกแย้มมาเลย
เดี๋ยวผมจะจองเครือไหนดีวะเนี่ย
ฮะ มามา
เครือไหนว่าง
นี่เดินให้เดินเดินให้ถูกทาง
นี่เดินนำหน้าสิ
ทางนี้ค่ะ ตรงนี้ผักบุ้งกำลังขึ้นนะคะ นี่หัวไชเท้าค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอด้วย รอด้วย
นี่หัวใจเท้าเลยดิ
นี่หัวไชเท้า
มีเหรอพี่
นี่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 หัวไชเท้า
แสดงเอาเพิ่งออก อันนี้อะไรอะต้นอะไร
นี่ถั่วที่เจนี่บอกอะถั่วเลยนะ
อ๋อ
ถั่วลายเสือที่ว่าเขาว่าเจ็ดเม็ดเก้าสิบบาทอะ
นี่นะถั่วลายเสือ
เนี่ยกล้วย
โอ้ อันนี้คืนนี้ใครจอง
เครือนี้พี่เครือนี้เครือนี้เครือนี้พี่ยา เออพูดผิด
เครือไหนว่าง
เครือนี้พี่นา
เครือไหนว่าง
เดี๋ยวต้องให้ต้องถ่ายต้องถอดถอดเสื้อผ้าก่อนลูกเขาจะมาถ่ายรูปวันนี้ แม่จะถอดเสื้อผ้าให้ดูก่อน
โอ้โอ้
อันนี้คือเท่าไหร่พี่
อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้คือเท่าไหร่ ยังไม่รู้
เจ็ด เจ็ดหวี
เจ็ดหวี
เออ อันนี้ดูก่อนอาจจะหวีละสี่สิบพอ
พี่จะคิดหนูแพงนะ
แต่ว่ามันยังไม่ใหญ่ไงมันต้องใหญ่อีกมาก
โอ้
เดี๋ยวนั้นใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
นี่
มันละต่อ
นี่ถ่ายมะละกอกันด้วยนะไหนไหนๆ
ไหน
เนี่ยมะละกอตรงนั้นเลย
นี่นี่อันนี้ดีกว่า
อันนี้ยังไม่พร้อมใช่ไหมยังไม่พร้อมขาย
ถ่าย ถ่ายถ่าย
รอขาย
ถ่ายมะละกอ
ต้นเครือไหนมันจะนั่นต่ออ่ะใครจองมั้ง
เครือฝั่งนี้พี่เชาเครือฝั่งนี้เดี๋ยวเครือฝั่งนี้
หรือจองไว้เครือนึง
มีกี่ร้อยต้นนะพี่ กล้วยอ่ะ
โอ้กล้วยนี่อืมจำไม่ได้
โอ้โห
จำให้หนูด้วยนะว่า
นับไปถ้วนใช่ไหม
ไม่ช่วย
ร้อยกว่าต้นใช่ไหม
เอาไปช่วยเลย นี่มาถ่ายนี่กันหน่อยไหน
แล้วไอ้เครือนี้มันเป็นไง
อืมไม่ได้ชูไม่ได้ชู
ตัวนี้ต้องตัดทิ้งไง
นี่มาจะมาถ่ายนี่กันหน่อยไหน
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบโอ้ต้นนี้มันล้มไอพี่กันไม่ได้ตัดทิ้งอยู่
ตัดทิ้งปะ
กระเจี๊ยบนี่คือยังไงอ่ะโอ้ยทำไม
มดเต็มอ่ะ
ถ่ายดอกหน่อย ถ่ายดอกหน่อยเดี๋ยวมันมีเยอะแต่ว่าพี่การได้ถ่ายแค่นั้นพอ มาทางนี้พี่เชาเลาะมาเลาะมา
ให้คนถ่ายมันทางหายใจมั้งที่ก็
ได้ได้ผมถ่ายวิดีโอ ผมไม่ได้ถ่ายรูป
เออ รู้แล้ว
เดี๋ยวรูปใหม่อีกรอบหนึ่ง
เลาะมาเลาะมาเอาค่ะ
รสเบอร์รี่ต้นมัม
เออต้นมัมเบอรี่ต้นมัมเบอรี่
เขาจะเด็ดเมื่อไหร่วะเนี่ยเด็ดใบอ่ะ
เรียกว่าใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมพี่กัน
ใช่
พื้นที่ของโรงงาน
ใช่เนี่ยกล้วย
ต้นต้นเบอร์รี่ต้นกล้วย
จะถ่ายกล้วยมาเดี๋ยวกันจะพี่กันเด็กๆกล้วยให้
กล้วยเบอร์รี่ พี่จังกองไม่เครือเลยนะ
อืม
นี่มัมโมรี่ที่เขาทำให้ขายเหมือนกันใช่ป่ะ
เออ
ไม่นี่กินอันนี้กินฟรี
กินฟรีเหรอพี่
ฝั่งนี้กินฟรี
ดี
อันนี้มันสำปะหลัง
มันจะหลังนี้ใช่ไหม
ใช่มาทำหลัง
ใช่
ใช่โครงการไหม
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่โครงการได้วยเหรอ
ใช้โครงการนี่มา
เออ
โอ้มีทุก
ปลูก
ปลูกไม่หลบไหม
อย่างเลย
เนี่ยเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ๆ มาถ่ายต้นใหญ่ๆ
ถ่ายไปเถอะถ่ายไปเรื่อยๆอืม
โครง อืม ได้พี่ได้
นี่ไงออกออกแล้วนี่
ค่ะ
นี่อะไรพี่
แตงกวา
น้ำเต้าค่ะ
นี่อะไรพี่
น้ำเต้า
น้ำเต้าเหรอ
น้ำเต้า ถ่ายรูปห้อยๆอยู่
น้ำเต้ายักษ์เลยใช่ป่ะ
เต้ายักษ์
ไม่ไม่ยัก
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ยักษ์
ยังไม่ยักษ์
เพราะยังไม่โต
อืมอยากอยากที่ที่ที่กันตัวไปเขื่อนไงต่อนะนะต่อนะต่อเครือเลย
ได้เยอะแยะเลยพี่ชอเดี๋ยวนี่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 
จะเอากลับบ้านยังไงวะเนี่ย
อันนี้มี
เนี่ยวันนี้
สวนมะเขือ
มะเขือไทยมะเขือไอ้ไอ้พี่กันนี่พี่โชว์เนี่ยวันนี้ออกมาเยอะเลยเนี่ยนี่นี่เครือนี่ฝั่งนี้เยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ยออกมาเนี่ยของพี่โชว์เดี๋ยวพร้อมๆกันเลยเนี่ยแถวนั้นได้หมดเลยพร้อมกันสี่ห้าเครือ
จำคิว เอาคือเครือเท่าไหร่วะ
โอ้โหเยอะมาก
กันดูไงถ้ามันเล็กกันก็ขายถูกไง
เป็นร้อยต้น สุดยอด
สุดยอดไหมมามาเรื่อยๆค่ะ วันนี้แม่มา
เป็นสวนเป็นสวนพันล้านนะครับ
แม่มา แม่มา โอ้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้โชว์เอ่อโสภูเลยดอกเป็นลูกไปไหนหมดไม่รู้
ลูกยังไม่มี มันเด็ดลูกกันหมด
ไม่เมื่อวาน
ลูกรอขึ้น ขึ้นทุกวัน
เมื่อวานจนเต็มนะเนี่ยพริกใส่พริกเอด้วยนะใส่พริกเอด้วยนะนาย
โอ้สวนพันล้านนะครับ พามาชมสวนพันล้าน
โอ้ อันนี้ทำไมไม่เด็ดออกแล้ว
นะ
มันเน่าไหม
ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่ไว้นี่ไว้พันไว้พัน
อ๋อ เอาไปพัน
ไว้พันค่ะ
โอ้ยบวบบวบหอม
ไว้พันค่ะไปทำมิวสิก
เดี๋ยวไอ้
ไม่ได้ถ่ายรูป
มาทำมิวสิก
มะเขือยาวมะเขือยาว
ฮะ
ไปถ่ายมะละกอ
โอ้มะเขือยาวเนี่ย
ไหนพี่
คือยาวคือยาวมาก
ไหนมะเขือยาว
นี่
มะขามหรือเปล่า
อ๋อนี่มะเขือยาวด้วยครับ
มะเขือยาวค่ะ
ไหนมาถ่ายมาถ่ายบวกกันหน่อยนะนาย
มีมันด้วยค่ะ
ต้นกะเพรามีแต่ดอกเหรอ
ฮะ
ต้นกะเพรามีแต่ดอก
เนี่ยมาถ่ายบวกให้กันหน่อยค่ะ
อันนั้นก็ใช่เหรอพี่กัน
อันนี้เขากำลังปลูกเขาปลูกใหม่
อ่ะมันมีติดลูกมันด้วย
อืมนี่มะเขือยาว
บวบค่ะ
นี่บวบอะไรพี่กันไอยพี่แจม
นี่บวบค่ะนี่บวบ บวบ
อ่ะ
เนี่ยบวบไทยค่ะ
บวบเหรอ
อื้อหือ
อืม สุดยอด
บวบไทยนะคะ
นางแบบมาออกทันทีเลย
อันนี้บวบ
อันนี้บวบอะไร
อันนี้บวบ
บวบอะไร
บวบ
นึกชื่อให้ได้
บวบงูค่ะ
บวบงูใช่ไหมถูกใช่ไหม
บวบลายงูค่ะ
ชื่อถูกใช่ป่ะ
ใช่ถูกค่ะ
โอเค
เนี่ยสวนสวน
มัน มันสำปะหลังก็มีนะคะ
โอ้ สุดยอดนี่ใครปลูก
นี่ค่ะมันสำปะหลังค่ะ
นี่ใครปลูก
ดิฉันปลูกเองค่ะ
คงไม่ใช่พี่ คงไม่ใช่พี่
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะฟักเยอะมากพี่เราฝั่งนู้นฟักเยอะมาก อยากจะไปถ่ายฟักว่ะ
ทางนู้นฟักนะคะ
นี่ก็ใช่เหรอพี่
โอ้มันก็จะเป็นร่ม
เนี่ยที่ฉันปลูกใหม่อ่ะสองร้อยเท่าเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้
สองร้อยสาม
พอพอต้นนี้มันตายนี่
อ๋อ
มันจะขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อมันขึ้นหน่อมาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้ก็คือไม่ตายใช่ป่ะ
ใช่ไม่ตาย
โอ้ยจะตีหน่อสวยว่ะ
ยายยาย
หน่อที่แตกใหม่อะสวย
ช่วยกันแล้ว ไม่ได้ขายมะเขือไปขายฟักทองต้องขายฟักทองไปรีวิวขายให้กันก่อน
โอ้ทำระบบน้ำดีมากเลยนะ
กล้วยเครือนี้ออกแล้วกล้วยตัวนี้ออกแล้วเหลือนั่นนั่นมาตายที่มันนอนแอ้งแม้งกันหน่อยฟักเนี่ย เยอะแยะแต่ว่าต้องเอาสวยเอาวิวสวยๆหน่อย เนี่ยในนอนแอ้งแม้งอยู่เต็มไปหมด พี่เช้า เออขายนะอันไหนขายมะเขือด้วยเดี๋ยวนี้กันกำลังจะมีผลิตภัณฑ์อีก
ฟักทองกำลังออก
พี่เช้าอยู่มานี่เดี๋ยวกันเอากล้วยเขือเนี่ยอยู่
ไหน
เนี่ยแม่ถ่ายรูปแล้วกัน
อันนี้มะละกอนะคะ นี่มะละกอค่ะ
เฮ้ยต้นสวยวะ
อันนี้กล้วยนะคะ
กล้วยกล้วย เนี่ยเหรอของพี่ชาว
อันนี้กล้วยอะไรคะ
โอ้พี่นนท์
โอ้
ให้พี่เชาเดี๋ยวยังไหม
โอ้ย
สุดยอด
ของเราถ้าขนาดนี้กำลังดีเลยอะ
ยังไม่ถึงเวลาของพี่เชายังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา
นี่กล้วยค่ะกล้วยค่ะ
อันนี้สวยอะ
กล้วยค่ะ
สวยมาก
กล้วยหอมนะคะสวยมาก
ใหญ่เนาะ
ถ่ายเดี๋ยวถ่าย
โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยอะ
อันนี้ค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาเลยพี่เชา
ยังใหญ่ไม่เต็มที่ใช่ไหม
สวยนะคะ
ใช่
ใหญ่ไม่สุด
อ่าอ่าอ่า
โอ้
จองไว้คืนแล้ว
เนี่ยฉันจองเอาเครือที่มันมีสักสามสี่หวีอะกัน
เอาเจ็ดหวีกันบอกอยู่
เอาทำไมเจ็ดหวี
พี่น้องเยอะ
อืม
อย่างเงี้ยฟักค่ะ ลูกใหญ่นะคะ
ใหญ่กว่าหน้าคนอยู่เนาะ
เยอะมากเลยพี่เชา
เห็นไหมคะฟักค่ะ
ใหญ่กว่าหน้านางแบบอีก
ฟักของเราเยอะนะคะ
นู่นนะเกลือนนนมะเขือ
ใครสนใจ
นี่ตัวยังไม่ได้ไข่ค้างเลยสั่งไม้ลวกแล้วเมื่อเมื่อกี้ไม่รู้เมื่อไหร่มา
ใครสนใจค่ะ
แล้วเมื่อเช้าอุวานอะแต่ไม่รู้ว่า
คุยไหม ลืมเปล่า
เขาไม่ลืมเขาเขาโทรไปสั่งแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าใครเอามาส่ง
อุ้ย จ้าพี่เช้าฝั่งโน้นเป็นร้อยแล้วอย่าไปคิดอะ
เขาแค่คะ
โอ้ยนะเนี่ยในมะมะเขือมันที่ว่ากันไปเอากับพี่สูมาเนี่ยกำลังกำลังไอ้นั่นแหละกำลังใจนั่นแหละเนี่ยมะเขือทั้งนั้น
โอ้ อุ้ย อุ้ยเอา
แม่ดูที
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้
ใหญ่มากเลยค่ะ เอาไม่ไหวเลยค่ะ
ถ่ายแล้วได้นะพี่เชาสวยวีวีนี่มันใหญ่เกลือนี่มันใหญ่ อะไรจุ๊บแจม
กล้วยน้ำว้าค่ะเครือใหญ่มาก
นวดพี่ชอเห็นไหมมีแต่ลูกสวยๆนะเนี่ยนอนแห้งแมงอะ
โอ้ กล้วยน้ำว้าค่ะนี่ค่ะ
ก็นวาก็มีเหรอ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
ขายเครื่องเท่าไหร่เนี่ยวันละวา
เครือเท่าไหร่คะ
วีสิบบาท
หวีสิบบาทขายถูกมาก
หวีละสิบบาทค่ะถูกมากค่ะ ครัวเบลเลอร์เลยค่ะ จากสวนของเรานะคะ
ตัวนึงนะ
นี่ค่ะ
หรือหวี
กล้วยน้ำว้าค่ะ
วีหนึ่ง
สวยมาก
เนี่ยมาถ่ายรูปมานี่พี่เชามานี่เยอะแยะเลยเดี๋ยวใกล้ๆมันนอนคู่กันเลยพี่เชาถ่าย
โอ้
นี่
นี่
นี่ เอาสองคนมาเช้าเช้ามาคนละครึ่งแล้วเช้าเอาเอานี่ค่ะ โคตรใหญ่เลยค่ะ เอาไหมคะเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยมดกัด
หมดก่อน
ฟักเยอะมาก
เนี่ยไอ้เกียร์กำลังจะมาอยู่มานี่เนี่ย
ฟักขายไงฟัก
อะไร
โอ้นี่ไง
ฟักขายยังไง
ฟ้าขายยังไงคะ
ปักนี่ไม่รู้ราคาเลย
โลละหกบาทค่ะ
ไม่ นี่แกนี่ห้าบาทสี่บาทก็ขายแล้วกัน
ถูกทุกอย่างครับ
ฟักโลละห้าบาทสี่บาทค่ะ โอ้โหสุด
เนี่ย นอนจะเต็มไปหมดเลยนะในเนี่ย
ยอดฟักเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยนอนดู
ดูฟักของเราเต็มเลยนะคะเนี่ย โอ้โหมากมาย
โอ้ลูกนี้ก็ใหญ่ ฮะ
โอ้ยลูกโบนเดียว
โอ้เยอะจริงๆว่ะ
นี่นี่ค่ะ
โอ้ยกไม่ขึ้นเลย โอ
หนักมาก้ค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคาไว้ก่อน
ใหญ่มากเร็วๆค่ะนางแบบจะตายแล้วค่ะ
โอ้ย
โอเค
ใหญ่กำลังแบบอีกครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยใหญ่จังเลยจับมาใหม่ดิ
โอ้ยเอาไม่ไหวแล้ว
เจอถ่ายใหญ่ละ
กี่พันต้นเนี่ย
เนี่ยกล้วยนะพี่กันมาเลี้ยงแต่ว่ามันมันสวยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายฟักทองให้กันหน่อยได้ไหม
ใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ
เนี่ยเนี่ยกำลัง เดี๋ยวพี่การจะไปเอาถุงแล้วก็เอาไม้มาค้ำกำลังออก
อืม
เนี่ยพี่แจมมาถากหญ้าให้วันนั้นน่ะ
ต่อระบบน้ำมาอย่างดี ใช้พื้นที่โรงงานให้เป็นประโยชน์นะครับ
สวยงามมาก
นี่ต้องเอาลูกตั้งใกล้ๆแบบลูกกำลังมาเนี่ยนี่แต่ในลูกกำลังมาแล้ว
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้พี่กันรู้ไม่เป็นหรอกเยอะแยะแต่ว่าไม่เข้าอะไรในเนี่ยถ้าเข้าไปมันมันมันจะตายอะแต่ว่าก็ถ่ายรูปใกล้ๆเอาเนาะ
เอาฟักทอง
ถ่ายรูปใกล้ๆอ่ะ
ทองเหรอ
นี่
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจับ
เนี่ย
เดี๋ยวจับนะ
ถ่ายรูปใกล้ๆเอาฟักทองเนี่ยมันมากแต่ว่า
อันนี้ฟักทองนะคะ เนี่ย จากสวนค่ะ มันมากค่ะ
มันมากใช่ไหม
ค่ะมันมากเลยค่ะเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันมาก
อร่อยมันค่ะ
แต่ว่าพี่กันไม่ได้เข้าไปข้างในนี่ไงข้างในนี้มันมีเยอะแยะแต่ว่าขี้เกียจเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวมันต้นมันโอ้
แต่แล้ววันนี้วันนี้คนนั้นไม่เข้าสวนกันเลย
นี่ค่ะ
ตัดไม้
นี่ค่ะ
ไปป่าไม่ได้ปลูกกล้วยแต่เยอะมากเนี่ยกล้วยออกแต่ไม่ได้ทำกล้วย
อันนี้มะละกอนะคะ นี่มะละกอค่ะ
เนี่ยพี่ชองเนี่ยต่อไปรุ่นเนี้ยออก
มะละกอจาก
อืม
มาพร้อมกันหมดเลยเนี่ย
สวนค่ะ ดกมากค่ะ
ดกมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ขายยังไง ขายไงครับ
ขายเป็นโลค่ะ โล แล้วแต่จะให้ค่ะ
เด้อ
เอาแค่ค่าปุ๋ยก็พอค่ะ
ว้าวดีครับดี
เอาแค่ค่าปุ๋ยก็พอค่ะ
ยุค สุดยอดสุดยอดครับ
ข้าวอ่ะ เนี่ยต่อไปรุ่นเนี้ยจะออกมาพร้อมกันเยอะแยะเลยพี่ชอเนี่ย เนี่ยพี่ชอคอยดูนะอีกไม่กี่วันพี่ชอมาถ่ายดูนะพี่ชอนะเออเนี่ยอีก
หา
แต่ชอบ
ไม่
ไม่บอกว่าไม่แน่ใจ
อันนั้นนะอันใหญ่ดิ
ฮะพอมันใหญ่มามันก็เหมือนกันหมดนะเนี่ยหวีพวกเนี้ยสวยนะเดี๋ยว อีกโน่นเนี่ยประมาณเดือนนึงอะพี่กันเนี่ยใหญ่มาก
นี่มันกี่กี่หวี
ใหญ่มากเลยนะกี่วีนะพี่
เนี่ยเนี่ยนี่น่าจะหกหรือเจ็ดหวีนี่แหละหนึ่งจะได้พร้อมๆกันเยอะ
เอาลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ฮะ
ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ถ้าเกิดหอมจะช่วยให้มันไม่แตกเหรอ
ใช่ใช่
ช่ออนันต์ค่ะ กินได้ทุกฤดูเลยค่ะ มันออกทุกฤดูค่ะ
ต้นแค่นี้ทำไมมันมีลูกอะพี่
คือว่าปุ๋ยเราดีค่ะ
อ๋อ ปุ๋ยอะไรพี่
ดินเราดีค่ะ
ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยเกษตรค่ะ